สิ่งที่เป็นเป้าหมายของปลาที่มาในงานวันนี้เลย ก็คือด้านหลังของปลานี่เองนั่นก็คือ Smart Farming ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะใช้ระบบไฮโดรโปนิกก็คือเราจะไม่ใช้ดิน เนื่องจากเราทำทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชันได้โดยที่ห้องเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปในห้องนั้นเลย แต่พอเราใช้ระบบแบบนี้เราสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี
สวัสดีค่ะ วันนี้ Keep the World ออกมาอยู่ข้างนอกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปาได้มีโอกาสมางานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี 2565 ค่ะ ที่จัดขึ้นณ Impact เมืองทองธานี ศูนย์ Exhibition อาคาร 9 และก็อาคาร 10 นะคะ ที่จัดขึ้นในวันที่ 13-21 สิงหาคมนี้ค่ะ และคลิปนี้ปาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนวัตกรรมเจ๋งๆ เรื่องไหนบ้าง ไปดูกัน
สิ่งที่เป็นเป้าหมายของปลาที่มาในงานวันนี้เลย ก็คือด้านหลังของปลานี่เองนั่นก็คือ Smart Farming ค่ะ ปลาอยากจะให้คุณผู้ชมของปลาเนี่ยได้รู้จักว่า Smart Farming คืออะไรและสำคัญยังไงในโลกอนาคตของเรา
ด้านหลังนะคะก็คือจะเป็นการจำลองการปลูกแบบปิด ซึ่งอันนี้จะใช้ระบบไฮโดรโปนิกก็คือเราจะไม่ใช้ดิน แต่เราจะใช้การที่น้ำหมุนเวียนตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งระบบน้ำต่างๆที่เราใช้อะค่ะแล้วก็จะมีการควบคุมปริมาณว่าเราจะจ่ายไปกับต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยในปริมาณเท่าไหร่ แล้วเราก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิของแสงโดยใช้หลอดไฟอะค่ะ แล้วก็เราก็จะมีแบบ มาผ่านตัวระบบ ซึ่งระบบเนี้ยเราจะสามารถ สั่งผ่านทางโทรศัพท์ได้ว่าเราจะ
ผ่านโทรศัพท์ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะทำผ่านโทรศัพท์ก็ได้
ง่ายมาก
เราสามารถควบคุมปริมาณปุ๋ยได้ด้วย ก็คือจะสามารถควบคุมเชื้อโรคควบคุมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย แล้วก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิต่างๆทำให้ต้นไม้เนี่ยโตได้ไวกว่าปกติ แล้วเขาได้รับสารอาหารเพียงพอกับที่เขาต้องการน่ะค่ะ
การควบคุมต่างๆนี่ผ่านสมาร์ทโฟนอย่างเดียวได้เลยใช่ไหมคะ แล้วในสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะโชว์อะไรเราบ้าง
ใช่ค่ะ ข้อมูลว่าตอนเนี้ยอุณหภูมิห้องอยู่ที่เท่าไร แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่เท่าไรรวมถึงความชื้น แล้วก็ปริมาณการโตของต้นไม้อะค่ะว่าตอนเนี้ยโตอยู่ในระดับไหนแล้วต่อวันต่อเดือนอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบเป็นระดับเปอร์เซ็นต์ให้เรา
แล้วคือมันแตกต่างกับการเกษตรทั่วไปยังไงคะแบบการปลูกหน้าดินอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าการปลูก ด้วยดินหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วมนุษย์อะจริงๆเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำเชื้อโรคหรือว่านำพวกจุลินทรีย์อะเข้าไป ให้กับต้นไม้ได้ พอเราแบบ ไม่ต้องเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นการควบคุมเชื้อโรคได้ส่วนหนึ่งแล้วแล้วไหนจะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บางอย่างอะค่ะคือมันจะโตได้เฉพาะในบางฤดูแต่พอเราใช้ระบบแบบเนี้ยเราสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี
แล้วถ้าเกิดคนทั่วไปเนี่ยเขาอยากจะทำบ้างเงี้ยมันมีค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรยังไงเท่าไหร่
ก็ถ้าหลักๆเนี่ยค่ะก็คือสามารถสแกนผ่านQR
บ้าง
code นี้ได้เลยนะคะก็จะเป็นแบบศูนย์การเกษตรบางไทรอะค่ะเขามีทั้งอบรมมีทั้งสอนมีทั้งให้ข้อมูลซึ่ง เราสามารถติดต่อผ่านทางเพจได้รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆถ้าเกิดเรามีความรู้ในบางส่วนแล้วเราอยากจะเพิ่มแค่บางส่วนทางบริษัทเขาก็จะติดต่อเขาก็จะช่วยสอนช่วยแนะนำให้ค่ะ
ก็คือทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังปลาเนี่ยนะคะมันสามารถ adapt ได้คือถ้าเกิดเกษตรกรคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อที่บางไทรได้เดี๋ยวปาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันว่า ในบางไทรเนี่ยเขามีอะไรบ้างอย่างที่ปารู้คร่าวๆนะคะก็คือเขาจะมีโรงแบบโรงเรือนขนาดใหญ่ที่มีการทำโรงงานแบบนี้ด้วยแล้วเขาก็อาจจะเป็นผู้ที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรแบบนี้ให้เราแล้วก็รวมไปถึงให้คำปรึกษาในการปลูกด้วยบางทีเราอยากจะได้เครื่องนี้แล้วก็ลองไปปรึกษาดูว่าเราจะใช้งานยังไงเรามีเนื้อที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมไปถึงการให้คำแนะนำว่าปลูกพืชแบบไหนดีถ้าเราใช้ Smart Farming แบบนี้เนี่ย พืชไหนๆก็ปลูกได้ทุกฤดูค่ะเพราะว่าเราสามารถควบคุมได้อยู่ที่ว่าเราจะควบคุมมันยังไงมันก็เป็นองค์ความรู้อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของนวัตกรรมในอนาคตเหมือนกันค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลวันนี้ด้วยละกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สรุปนะคะว่างาน Exhibition ที่ปลาพามาดูในวันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยมากันเยอะมาก ซึ่งปลาจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่ผู้ปกครองเริ่มพาบุตรหลานเนี่ยมาเรียนรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์มากขึ้น จะบอกว่าเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่ไม่ไกลตัวเลย และอยู่ใกล้ตัวเราทุกคนและสำคัญกับอนาคตของชาติโดยเฉพาะเยาวชนมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเด็กๆเจนใหม่เขาต้องการสิ่งแวดล้อมที่ดี การที่จะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีได้นอกจากในเรื่องของความตระหนักแล้ว เขาก็ยังจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อนำมาพัฒนาให้ก่อเกิดเป็นวิทยาศาสตร์เพื่อสิ่งแวดล้อมได้ด้วย ดังนั้นค่ะคลิปนี้ปลาก็เลยอยากจะส่งต่อไปยังคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้ามีโอกาสมีงานแบบนี้เนี่ยพาลูกหลานมาเยี่ยมชมกันนะคะ ในอนาคตเขาอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือว่ามีโอกาสทำให้สิ่งแวดล้อมในอนาคตของเขาเนี่ยดีขึ้นได้ คนรุ่นใหม่ต้องการสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นแน่นอน ดังนั้นอย่าลืมนะคะน้องๆหนูๆมาทำสิ่งแวดล้อมในอนาคตของเราให้มันดีขึ้นกว่าปัจจุบันกันค่ะ คลิปหน้าเนี่ยปลาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนวัตกรรมอะไรเจ๋งๆบ้าง ก็รอติดตามกับ Keep the World คลิปต่อไปดูนะคะ